วันนี้เชฟทำอะไรให้กินเหรอคะ
หมูอบ สมุนไพร
สมุนไพรไหนสมุนไพรเหรอคะ อ่าแถวบ้านเรียกผักค่ะ อบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่าพี่บอยชิมเลย พอคลุกเสร็จแล้วนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะหลังจากที่เข้าเตาอบไปสิบนาทีกี่นาทีนะ ยี่สิบนาที วันนี้เชฟทำอะไรรับประทานเหรอคะคุณเชฟ
เล็กครับ
นอ ด้วยมือเดียวได้เลยนะคะ
ชิมกันเลย
อืม ดูดีมากเลยนะคะคุณเชฟ ดูภูมิใจไหมคะ ภูมิใจกับสิ่งที่ทำ
ยัง เนื้อชิ้นหนา
อืม นี่นะคะก็เป็นฝีมือ <laughs> ของพี่บอยนะคะ ข้าวผัดสเต็กดูดีสุดๆไปเลย ไหนเชฟภูมิใจไหมอื
จะกินแล้วเนี่ยหิว
ม
ชินอยากได้แรนะครับได้แรสมใจ
เอ๋ต้อง
บอกแล้วว่าเชฟ
เนี่ยฮะ
เชฟเทพแล้วอร่
อืม นี่ค่ะ
อย